สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้จักนมกระบือของขึ้นชื่อของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ทาเหนือไหมครับ วันนี้พี่อาสาพารู้จะเล่าให้ฟังครับ นมกระบือนั้นก็เริ่มมาจากปี 2539 ดร.วี คูเรียน อดีตประธานคณะกรรมการสภาพัฒนานมแห่งชาติอินเดีย ได้ถวายกระบือนมพันธุ์เมซานี น้อมเกล้าถวายให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังจากนั้นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ทาเหนือ จึงได้นำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์มาศึกษาคุณภาพของน้ำนม จนสามารถพัฒนาต่อยอดได้เป็นผลสำเร็จ ปัจจุบันโครงการหลวงมีผลิตภัณฑ์จากนมกระบือหลากหลาย ทั้งนมสดที่รสชาติเข้มข้น ยิ่งผสมกับกาแฟสดยิ่งอร่อยเป็นพิเศษ และโยเกิร์ตที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะ หากเพื่อนๆสนใจ สามารถมาชมกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ในงานโครงการหลวง 54 ได้เลยนะครับ ผู้ที่ห่วงใยสุขภาพไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาด อย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะครับ เพราะงานมีถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้เท่านั้น